สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ มาถ่ายคลิปนะคะ ให้ชม อันนี้เป็นญาตินะคะ เขา แช่ข้าวเปลือกนะคะ แล้วเอามาซ่อม ตรงที่ข้าวมันไม่งอกนะคะ นี่ ก็กำลัง อีกคนหนึ่งก็กำลังขุดนะคะ ขุด แล้วอีกคนหนึ่งก็เอาข้าวเปลือกที่แช่นะคะ มา ปลูกซ่อมนะคะ รอน้ำมันมานะคะ อีกประมาณ 3-4 วันน้ำก็จะเข้า ตรงนี้นะคะ ถ้ามันงอกมันก็จะขึ้นนะคะ อันนี้เขาก็มาซ่อมมาไว้นะคะ เอาข้าวเปลือกมา หย่อนไว้ แล้วก็กลบดินนะคะนี่ ก็ซ่อม นี้ก็กำลังขุดนะคะ ไอ้ตรงที่มันงอกแล้วมันก็จะขึ้นเขียวนะคะ เนี่ย ดูบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนู้นเขาซ่อมแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้เหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ ที่เขายังซ่อมไม่เสร็จ นี่เขาก็มาซ่อมต่อนะคะ ดินมันแข็งนะคะ ตอนเขา ไถมันเป็น น้ำนะคะ แล้วก็รถไถมันติดลมนะคะ มันก็เลย ปั่นได้ไม่ดีนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ สูงต่ำสูงต่ำแบบนี้นะคะ เพราะขี้ตมมันเยอะนะคะ ตอนปั่น อันนี้เขามาปั่นเป็น ช่วงวันที่ 10นะคะ 10 11นะคะ เดือนธันวาเป็นช่วงที่ เขากำลังรบกันพอดีนะคะ ข้าวมันก็เลย ตรงไหนที่ มันไม่เป็นตมนะคะ มันก็จะขึ้นงอกเขียวนะคะ ส่วนตรงไหนที่มัน เป็นตมเป็นโคลน มันก็จะแข็งนะคะ แล้วข้าวมันก็จะไม่งอก อันนี้เขาก็เลย แช่น้ำเมื่อคืนหนึ่งคืนนะคะ แล้วเอามาซ่อม เขาก็มาปลูกซ่อมเสริม ทีหลังนะคะ เพื่อน้ำมันมาแล้วมันจะงอกทันนะคะ อันนี้ก็ซ่อมไปเผื่อนะคะ เผื่อมันจะงอกทัน นี่ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาให้ชม แต่พูดถึงไม่ต้องซ่อมก็ได้นะคะ น้ำมันมามันก็จะงอกตามขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้เขา ไม่อยากให้มัน เดี๋ยวมันมาซ่อมทีหลังแล้วมันลำบากนะคะ น้ำมันมาเพราะ ข้าวนาปรังถ้าเราซ่อมไม่ทันมันก็ไม่ได้นะคะ นี่เขาก็เลย เอาข้าวเปลือกแช่น้ำนะคะ แล้วเอามาปลูก รอน้ำมันมานะคะ อีกประมาณ 3-4 วันนั่นแหละ น้ำมันถึงจะเข้ามานะคะ เพราะตะกี้ไปถ่ายภาพข้างบนนะคะ น้ำมันก็กำลังไหลมาแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เต็มนะคะ นาข้างบนเขาจะได้ก่อนนะคะ ส่วนนาด้านล่างมันก็จะได้ช้านะคะ น้ำ นี่ก็เลยเก็บภาพมาให้ชมนะคะ ตรงไหนที่มันแข็งข้าวมันก็งอกช้านะคะ ขนาดจอบที่ ว่าคมๆขุดมันยังขุดยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ